เป็นการบอกปริมาณของตัวละลายในสารละลาย 100 หน่วยค่ะ สิ่งสำคัญก็คือจะต้องเข้าใจและก็จำความหมายของสารละลายให้ได้ก่อนค่ะ
Okay.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ INK Lab with Mata ค่ะ
ฮะ น้ำหนักขึ้น ไหนพี่อิงบอกว่าทานหวานน้อยแล้วจะไม่อ้วน หนูสั่งชาหวานน้อยตลอดเลย แต่ว่าตอนนี้น้ำหนักขึ้นค่ะ
ปกติ น้ำหนักขึ้นก็เกิดมาจากการที่เราทานอาหารมากเกินไปนะคะ มาตาทานอย่างอื่นมากเกินไปด้วยหรือเปล่า
ไม่นะคะ หนูว่าหนูกินปกติ แต่ที่เปลี่ยนไปก็คือสั่งชาหวานน้อย
ถ้าอย่างอื่นปกติ งั้นก็อาจจะเป็นไปได้ว่า หวานน้อยแต่ว่าน้ำตาลเยอะค่ะ
หา หวานน้อยแต่น้ำตาลเยอะ งงมากเลยค่ะ จะเป็นไปได้ยังไง
มาตาลองคิดแบบนี้ดูนะคะ ถ้ามาตาทานน้ำตาล1ช้อนแบบไม่ผสมน้ำนะ มาตาก็จะรู้สึกว่าหวานมาก แต่ถ้าเกิดมาตาเอาน้ำตาล1ช้อนนั้นไปผสมกับน้ำ มาตาก็จะรู้สึกว่ามันหวานน้อยลงค่ะ แต่ว่ามาตาก็ยังทานน้ำตาล1ช้อนเท่าเดิม
เออ จริงด้วยค่ะ
นั่นแหละค่ะ ความรู้สึกหวานมากหวานน้อย ถ้าใช้คนคนเดียวตัดสินนะคะ ก็จะขึ้นอยู่กับความเข้มข้นของสิ่งนั้นค่ะ งั้นเดี๋ยววันนี้พี่จะมาอธิบายเกี่ยวกับความเข้มข้นเป็นร้อยละให้มาตา และก็น้องๆฟังแล้วกันนะคะ จะได้เข้าใจกันมากขึ้นค่ะ เครื่องดื่มต่างๆที่ปัจจุบันนิยมดื่มกันตามคาเฟ่ ไม่ว่าจะเป็นชา กาแฟ หรือน้ำหวานอื่นๆส่วนใหญ่ก็จะจัดเป็นสารละลายค่ะ เพราะประกอบไปด้วยสารบริสุทธิ์ตั้งแต่2ชนิด ผสมเข้าด้วยกัน แล้วก็เป็นเนื้อเดียวกัน ซึ่งพี่ได้อธิบายความหมายของสารละลายไว้ในคลิปก่อนหน้าแล้วนะคะ
Okay.
ความรู้สึกหวานมากหวานน้อย นอกจากจะขึ้นอยู่กับบุคคลแต่ละคนแล้ว ก็ยังขึ้นอยู่กับความเข้มข้นของสารละลายนั้นด้วยค่ะ งั้นวันนี้นะคะ พี่จะมาอธิบายความหมายของความเข้มข้นของสารละลายในหน่วยที่เป็นร้อยละนะคะ เราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ ความเข้มข้นของสารละลายในหน่วยร้อยละ หรือเรียกสั้นๆว่าความเข้มข้นร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ เป็นการบอกปริมาณของตัวละลายในสารละลาย 100 หน่วยค่ะ จะหาได้จากสมการร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์เท่ากับ ตัวละลายหารด้วยสารละลายคูณด้วย 100 ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น สารละลายน้ำเกลือ 10% หมายความว่าจะมีเกลืออยู่ 10 หน่วย ละลายในสารละลาย 100 หน่วยค่ะ
หมายถึงเอาน้ำมา100ส่วน แล้วใส่เกลือไป10ส่วนเหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะ หมายถึงเอาน้ำมาบวกกับเกลือรวมกันแล้วได้เป็น100ส่วนค่ะ จะมีเกลืออยู่10ส่วนใน100ส่วนนั้นค่ะ มาตาลืมเรื่องความหมายของสารละลายในคลิปก่อนหน้าแล้วเหรอคะ สารละลายหมายถึงตัวละลายบวกตัวทำละลายค่ะ
ลืมจริงด้วย
สิ่งสำคัญก็คือจะต้องเข้าใจและก็จำความหมายของสารละลายให้ได้ก่อนค่ะ
Okay.
โอเคค่ะ แล้วคำว่าหน่วยหมายถึงอะไรเหรอคะ
คำว่าหน่วยนะคะ เป็นคำใช้แทนหน่วยต่างๆ ที่จะนำมาคำนวณหาความเข้มข้นค่ะ สำหรับความเข้มข้นเป็นร้อยละนะคะ จะมีด้วยกัน3แบบค่ะ แบบที่1นะคะ ร้อยละโดยมวลค่ะ จะใช้หน่วยมวลในการคิด นิยมใช้กับสารละลายที่เกิดจากของแข็งละลายในของแข็ง หรือว่าของแข็งละลายในของเหลวค่ะ แบบที่2คือร้อยละโดยปริมาตร จะใช้หน่วยของปริมาตรในการคิด นิยมใช้กับสารละลายที่เกิดจากของเหลวละลายในของเหลว หรือว่าแก๊สละลายในแก๊สค่ะ และแบบที่3นะคะ คือร้อยละโดยมวลต่อปริมาตรค่ะ จะใช้ทั้งหน่วยมวลและก็ปริมาตรในการคิดค่ะ นิยมใช้กับสารละลายที่เป็นของแข็งละลายในของเหลวค่ะ
โอ้โห เยอะเลยนะคะเนี่ย แค่หวานน้อยหวานมาก ตอนนี้ไปไกลเลยค่ะ
ใช่จ้า ตอนนี้ไปไกลเลย แต่ยังไงเราก็ต้องไปต่อให้จบนะ งั้นเดี๋ยวพี่จะมาอธิบายแต่ละแบบให้มาตาฟังนะคะ มาตาตั้งสติดีๆล่ะ ดมยาดมรอเลยนะ อย่าเพิ่งหลับก่อน
โอเคค่ะ พร้อมแล้วค่ะ
งั้นพี่เริ่มสอนแล้วนะคะ แบบแรกค่ะ คือร้อยละโดยมวล หาได้จากมวลของตัวละลายหารด้วยมวลของสารละลายคูณด้วย100ค่ะ โดยมวลของทั้งตัวละลายและสารละลายจะต้องเป็นหน่วยมวลแบบเดียวกันนะคะ อาจจะเป็นหน่วยกรัมหรือว่ากิโลกรัมก็ได้ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น สารละลายจุนสี 10% โดยมวล สารละลายจุนสีมีคอปเปอร์ซัลเฟตเป็นตัวละลาย มีน้ำเป็นตัวทำละลาย ดังนั้นจะมีคอปเปอร์ซัลเฟตอยู่ 10 กรัมในสารละลาย 100 กรัมค่ะ ก็จะมีน้ำอยู่เท่ากับ 100 ลบ 10 เท่ากับ 90 กรัมค่ะ
อ๋อ จำนวนเปอร์เซ็นต์โดยมวลที่บอกมาก็คือมวลของตัวละลาย ถ้าจะหามวลของตัวทำละลาย ก็เอาลบออกจาก100ใช่ไหมคะ
ถูกต้องละค่ะ งั้นพี่ไปต่อที่แบบที่2ร้อยละโดยปริมาตรนะคะ ร้อยละโดยปริมาตรนะคะ หาได้จากปริมาตรของตัวละลายหารด้วยปริมาตรของสารละลายคูณด้วย100ค่ะ โดยหน่วยปริมาตรของทั้งตัวละลายและสารละลายจะต้องเป็นหน่วยปริมาตรเดียวกันนะคะ อาจจะเป็นมิลลิลิตรหรือว่าลิตรก็ได้ค่ะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ สารละลายเอทานอล 40% โดยปริมาตร สารละลายเอทานอลนะคะ มีเอทานอลเป็นตัวละลาย มีน้ำเป็นตัวทำละลาย ดังนั้นก็จะมีปริมาตรของเอทานอลอยู่ 40 มิลลิลิตรค่ะ ในสารละลาย 100 มิลลิลิตรนะคะ ก็จะมีน้ำอยู่เท่ากับ 100 ลบ 40 เท่ากับ 60 มิลลิลิตรค่ะ
อ๋อ ร้อยละโดยปริมาตรก็เหมือนกับร้อยละโดยมวล แค่เปลี่ยนหน่วยที่ใช้จากหน่วยมวลเป็นหน่วยปริมาตรใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ งั้นเรามาต่อกันแบบสุดท้ายก็คือร้อยละโดยมวลต่อปริมาตรกันเลยนะคะ หาได้จากสมการมวลของตัวละลายหารด้วยปริมาตรของสารละลายคูณด้วย 100 ค่ะ ซึ่งหน่วยมวลและปริมาตรต้องเป็นหน่วยที่สอดคล้องกันดังนี้นะคะ ถ้าหน่วยมวลเป็นหน่วยกรัม จะใช้ปริมาตรในหน่วยมิลลิลิตรค่ะ ถ้าหน่วยมวลเป็นหน่วยกิโลกรัม จะใช้ปริมาตรเป็นหน่วยลิตรค่ะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ สารละลายน้ำเชื่อม 10% โดยมวลต่อปริมาตร สารละลายน้ำเชื่อมจะมีน้ำตาลเป็นตัวละลาย มีน้ำเป็นตัวทำละลายค่ะ นั่นหมายความว่าจะมีน้ำตาลอยู่ 10 กรัมในสารละลาย 100 มิลลิลิตร หรือมีน้ำตาลอยู่ 10 กิโลกรัมในสารละลาย 100 ลิตรค่ะ ซึ่งปริมาณของน้ำที่เป็นตัวทำละลาย จะไม่สามารถหาได้จากเอา 10 ลบออกจาก 100 นะคะ เพราะว่า 100 กับ 10 เป็นคนละหน่วยกันค่ะ
Okay.
ในที่นี้นะคะจะหมายถึงการนำน้ำตาลมา 10 กรัม มาละลายในน้ำจนมีปริมาตรเป็น 100 มิลลิลิตรค่ะ
อ๋อ ร้อยละโดยมวลต่อปริมาตร จะแตกต่างตรงที่หน่วยของตัวละลายกับตัวทำละลายจะต่างกันใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ งั้นเดี๋ยวพี่จะสรุปให้มาตาฟังอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะคะ การหาความเข้มข้นเป็นร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์นะคะ คำนวณได้จากสมการ ร้อยละเท่ากับตัวละลายหารด้วยสารละลายคูณด้วย 100 ค่ะ โดยจะมีทั้งหมด 3 แบบด้วยกันนะคะ แบบที่ 1 ค่ะ ร้อยละโดยมวล ก็จะใช้หน่วยมวลในการคิดค่ะ แบบที่ 2 ร้อยละโดยปริมาตร ก็จะใช้หน่วยปริมาตรในการคิดค่ะ และแบบที่ 3 นะคะ ร้อยละโดยมวลต่อปริมาตร ก็จะใช้ตัวละลายเป็นหน่วยมวล ส่วนสารละลายเป็นหน่วยปริมาตรค่ะ มาถึงตรงนี้แล้วมาตามีคำถามอะไรจะถามพี่ไหมคะ
สงสัยว่าพี่อิงกินอะไรให้ความจำดีคะ
เรื่องอาหารเสริมสร้างความจำอันนี้พี่ไม่ได้ศึกษาเชิงลึกนะคะ โดยส่วนตัวพี่นะคะ พี่ก็จะรับประทานอาหารให้หลากหลาย ดื่มน้ำให้เพียงพอ แล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอค่ะ รวมถึงถ้าไม่ขี้เกียจก็จะออกกำลังกายบ้างนะคะ แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยพี่จะทบทวนความรู้ รวมถึงทำแบบฝึกหัดหรือโจทย์เยอะๆค่ะ แล้วก็พยายามที่จะเชื่อมโยงในสิ่งที่ตัวเองรู้กับสิ่งทั่วไปในชีวิตประจำวันนะคะ ยกตัวอย่างเช่นในเรื่องของสารละลาย พี่อาจจะนึกถึงการสั่งชาค่ะ สั่งชาหวานน้อยก็แสดงว่ามีน้ำตาลน้อย แต่ถ้าน้ำตาลเท่าเดิมใส่น้ำมากขึ้นก็หวานน้อยเหมือนกัน อะไรประมาณนี้ค่ะ
Okay.
อ๋อ แบบนี้นี่เอง มาตาจะลองเอาไปปรับใช้กับตัวเองนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ดีมากค่ะ พี่ก็หวังว่าทั้งมาตาและก็น้องๆที่ดูวิดีโอนี้นะคะ จะนำความรู้ที่มีนะคะไปเชื่อมโยงกับสิ่งชีวิตประจำวันมากขึ้นค่ะ เพื่อที่จะทำให้ตัวเองเข้าใจแล้วก็จำได้ดีขึ้นนั่นเองนะคะ ถ้าน้องอยากที่จะเรียนวิดีโอคลิปสั้นๆง่ายๆ เข้าใจง่ายแบบนี้นะคะ น้องสามารถกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์วิดีโอนี้ของเราได้เลยนะคะ อย่าลืมชวนเพื่อนน้องๆมาดูด้วยกันค่ะ แล้วเจอกันใหม่วิดีโอต่อไปค่ะ